Omega เป็นหนึ่งในแบรนด์นาฬิกาสวิสที่มีประวัติมาอย่างยาวนานกว่า 170 ปี และได้กลายเป็นตำนานนาฬิกาที่ได้ขึ้นไปสู่พื้นผิวของดวงจันทร์ เพราะเป็นนาฬิกาแบรนด์เดียวที่ผ่านการทดสอบของ NASA และยังทำสถิตินาฬิกาที่ไปสู่จุดที่ลึกที่สุดในโลก แล้ว Omega ทำอย่างไร ถึงสามารถผ่านบททดสอบต่างๆมาได้ มาค้นหาคำตอบไปพร้อมกัน Chapter 1 จุดเริ่มต้นของ Omega เรื่องราว Omega ได้เริ่มต้นขึ้นในปี 1848 ที่เมืองลาโชเดฟอง ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยช่างทำนาฬิกาหนุ่มวัย 23 ปีที่มีชื่อว่า Louis Brandt เขาต้องการที่จะพัฒนานาฬิกาให้มีความเที่ยงตรง และแม่นยำที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเพียงไม่กี่ปีคุณภาพของนาฬิกาของ Louis Brandt ก็ได้รับการยอมรับทั่วทั้งสวิส และหลังจากนั้นไม่นานก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วยุโรป ผ่านไปกว่า 31 ปีที่ Louis Brandt ดูแล Omega มาโดยตลอด ก็ได้จากไปอย่างสงบในปี 1879 โดยลูกชายสองคนของเขาคือ Louis Paul และ Cesar Brandt ก็ได้เข้ามาสานต่อธุรกิจของครอบครัว และได้ย้ายบริษัทไปที่เมืองเบียน ซึ่งพวกเขาสองพี่น้องก็ได้เปิดตัวลาบราดอร์ซึ่งเป็นคาลิเบอร์รุ่นแรก จากนั้นทั้งสองคนก็ยังคงพัฒนาแบรนด์มาเรื่อยๆ โดยมีการผลิตนาฬิกาข้อมือที่สามารถตีบอกชั่วโมงและนาทีได้เป็นครั้งแรกของโลก รวมถึงผลิตนาฬิกาข้อมือแบบจับเวลา และเปิดตัวนาฬิกาปฏิทินเรือนแรกที่มีวันที่ขนาดใหญ่ จากนั้นในปี 1894 ก็มีการเปิดตัว Omega Caliber 19 ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นกลไกคุณภาพเยี่ยมที่เที่ยงตรงมาก แต่ยังถูกออกแบบให้กลไกต่างๆ สามารถถูกซ่อมบำรุงได้ง่าย โดยเหล่าช่างนาฬิกาทั่วโลก และยิ่งไปกว่านั้น การที่กลไกถูกผลิต ให้สามารถทั้งขึ้นลานและตั้งเวลาผ่านเม็ดมะยมเพียงอันเดียวนั้น ถือว่าเป็นการวางรากฐานที่แม้แต่นาฬิกาโดยส่วนใหญ่ในทุกวันนี้ก็ยังคงใช้กลไกในรูปแบบนี้อยู่ แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะในปี 1896 Omega ก็ได้รับรางวัลเหรียญทองจาก Swiss National Exhibition เป็นครั้งแรก ในฐานะผู้ผลิตนาฬิกาที่ล้ำสมัย คุณภาพเยี่ยม และมีความแม่นยำสูง จนมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ด้วยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นี้ จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อบริษัท เป็น Louis Brandt and Frere Omega Watch Co. ในปี 1903 และในปีเดียวกันนี้เอง ก็ได้เกิดเรื่องเศร้าขึ้น เพราะสองพี่น้องลุยส์พอลและซีซ่าแบรนด์ได้จากไปอย่างสงบ ทำให้บริษัทต้องเจอกับอุปสรรคอีกมากมาย และเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แต่ในที่สุดบริษัทก็กลับเติบโตอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นผู้ผลิตนาฬิกาที่มีชื่อเสียงระดับโลก กำเนิดตำนาน Omega seamaster Omega ได้เปิดตัวนาฬิกากันน้ำรุ่นแรก นั่นคือ seamaster เพื่อฉลองครบรอบ 100 ปีของบริษัท ในปี 1948 Omega ได้มีการเปิดตัวคอลเลกชัน seamaster อย่างเป็นทางการ ซึ่งแตกต่างกับ seamaster ที่เราคุ้นชิน เพราะรุ่นแรกที่ออกแบบมาเป็นนาฬิกา Dress Watch ที่สามารถใส่กันน้ำได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น อีกทั้ง Omega ยังได้ผลิตนาฬิกาให้กับกองทัพอังกฤษ เพื่อใช้ในภารกิจต่างๆ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกด้วย สำหรับคนที่อยากได้ seamaster รุ่นแรก Omega ก็ผลิต seamaster 1948 ออกมา เนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปีของการเปิดตัวนาฬิการุ่นนี้สู่ตลาดโลก ที่มีหน้าตาและความคลาสสิกอ้างอิงมาจาก seamaster รุ่นแรก และเปลี่ยนมาใช้กลไก Caliber 8806 ที่สำคัญ คือการผ่านการทดสอบมาตรฐาน Master Chronometer จากสถาบันเมทัส ซึ่งผลิตในจำนวนจำกัดเพียง 1,948 เรือนเท่านั้น ตามจำนวนปีที่ผลิตออกมาครั้งแรก Chapter 2 ยุคทองของโอเมก้า เริ่มต้นในช่วงยุค 50s ที่มีการแข่งขันความเที่ยงตรง โอเมก้าได้เปิดตัว constellation ในปี 1952 เพื่อฉลองความสำเร็จในการครองอันดับหนึ่งเรื่องความแม่นยำของนาฬิกา และได้รับรองมาตรฐานสูงสุดจาก COSC ซึ่งโอเมก้าได้สร้างสถิติโลกติดต่อกันเป็นเวลานานกว่า 20 ปี เพราะฉะนั้น Collection Constellation จึงได้มาตรฐาน COSC ทุกเรือน และมีคำว่า Chronometer อยู่บนหน้าปัดทุกเรือนเช่นกัน ส่วนลักษณะโดดเด่นอีกอย่างของ Constellation ก็คือหน้าปัดทรง 12 เหลี่ยม หลักชั่วโมงมีลักษณะเฉพาะตัว มีดวงดาวอยู่บริเวณ 6 นาฬิกา ด้านหลังตัวเรือนมีการแกะสลักหอดูดาวเอาไว้ โดยนาฬิการุ่นนี้บอกเวลาด้วย Caliber 354 ซึ่งมีความเที่ยงตรงมากที่สุด กำเนิด Trio of Master Watches ถัดมา 5 ปีในปี 1957 Omega ก็ได้ปล่อยตัว Trio of Master Watches ออกมา นั่นก็คือนาฬิกา Professional 3 รุ่น ได้แก่ seamaster 300 Railmaster และ speedmaster โดยทั้ง 3 รุ่นนี้ ตัวเรือนจะเป็น Stainless Steel มาพร้อมหน้าปัด Tropical สีดำ ตัว seamaster 300 รุ่นนี้ถูกปรับโฉมจากรุ่นแรกอย่างชัดเจน เพราะจุดเด่นของ seamaster รุ่นนี้ คือการที่มี O-ring ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก สามารถกันน้ำและกันแรงดันได้ดี ถูกออกแบบมาเป็นนาฬิกาดำน้ำสำหรับนักดำน้ำมืออาชีพที่ทำงานอยู่ใต้น้ำ ซึ่งทางโอเมก้าก็ได้คิดระบบสปริงที่ปิดผนึก สามารถกันน้ำและแรงดันน้ำได้ในระดับ 300 เมตร ส่วน Railmaster ถูกออกแบบมาเพื่อนักวิทยาศาสตร์ ช่างเทคนิค หรือคนที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็ก และสนามไฟฟ้า เพราะตัวเรือนเป็นแบบ 2 ชั้น มาพร้อมความสามารถในการต้านทานสนามแม่เหล็กชั้นสูง ส่วนตัวสุดท้ายในคอลเลกชันของ Trilogy นั้นก็คือ Speedmaster ที่ได้กลายเป็นหนึ่งในตำนานนาฬิกาที่iconic มากที่สุดในโลก Speedmaster เป็นนาฬิกาโครโนกราฟ ในรูปลักษณ์ของ Sport และ Racing Watch โดยวางให้นาฬิการุ่นนี้ได้ใช้เป็นนาฬิกาจับเวลา ในการแข่งขันโอลิมปิกโลก โดยชื่อคอลเลกชัน Speedmaster นั้นถูกเลือกมาจากกรอบหน้าปัด ที่เป็นมาตรวัดความเร็วหรือ Tachymeter ที่สามารถวัดความเร็วได้จริง ซึ่งเป็นนวัตกรรมกรอบหน้าปัดที่แบรนด์ Omega คิดค้นขึ้นมาสำหรับนาฬิกาคอลเลกชัน Speedmaster โดยเฉพาะ ซึ่ง Master Collection ทั้ง 3 เรือนนี้ จะมีจุดเด่นรวมกันอยู่ที่เข็มนาฬิกาแบบ Broad Arrow มีลักษณะเป็นหัวลูกศรที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ Chapter 3 ที่มาของฉายา Moonwatch ยุค 60s เป็นยุคสำคัญของมวลมนุษยชาติ เพราะได้เริ่มมีการออกไปสำรวจอวกาศนอกโลกแล้ว แต่โอเมก้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับการท่องอวกาศครั้งนี้ได้อย่างไร เริ่มแรกก่อนภารกิจ apollo 11 องค์กร NASA ก็ได้เตรียมภารกิจท่องอวกาศไว้อีก 2 ภารกิจใหญ่ๆ นั่นก็คือ Gemini Mission และ The Apollo Mission ทาง NASA จึงได้กว้านซื้อนาฬิกาโครโนกราฟหลายรุ่น จากหลายแบรนด์ดัง เช่น Breitling Longines Omega Rolex และอีกหลายแบรนด์ โดย NASA ได้กำหนดเกณฑ์ทดสอบแบ่งออกเป็น 2 เกณฑ์ใหญ่ ๆ คือ ความแม่นยำ สภาพแวดล้อม โดยนาฬิกาต้องสามารถทนต่อความร้อนสูงถึง 93 องศาเซลเซียส และความเย็นติดลบ 18 องศาเซลเซียส ซึ่งขั้นตอนการทดสอบนี้ใช้เวลานานถึง 3 ปี จนกระทั่งปี 1965 ผลการทดสอบออกมาว่ามีเพียงนาฬิกา Omega Speedmaster ที่ผ่านการทดสอบทั้งหมด นาฬิกาจึงได้ถูกสวมใส่บนข้อมือนักบินอวกาศ บนยาน Gemini Titan แล้วนาฬิกา Speedmaster ก็โด่งดังเป็นพลุแตก เมื่อมีภาพถ่ายของเอ็ดไวท์นักบินอวกาศชาวอเมริกันคนแรก ที่ได้เดินออกไปท่องอวกาศหรือที่เรียกกันว่า spacewalk โดยบนข้อมือของเขาสวมใส่นาฬิกา Speedmaster Ref 105.003 หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อ Omega Speedmaster Ed White 4 ปีต่อมาในวันที่ 20 กรกฎาคม 1969 ได้มีภารกิจ apollo 11 ที่มีนักบินอวกาศคนสำคัญของโลก นั่นก็คือนีล อาร์มสตรอง ซึ่งเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ก้าวเท้าเหยียบลงบนพื้นผิวดวงจันทร์ และมีเรื่องราวสำคัญที่นักบินอวกาศ คนที่เหยียบดวงจันทร์เป็นคนที่สองคือบัสอัลดรินที่ตามลงไปสมทบนีลในไม่กี่นาทีถัดมา โดยเขาได้สวมใส่นาฬิกา Omega Speedmaster Professional Caliber 321 ซึ่งเป็นนาฬิกาเรือนแรกของโลก ที่ได้ลงสู่พื้นผิวดวงจันทร์ จึงได้รับฉายาว่า Moonwatch Chapter 4 Quartz Crisis จุดเปลี่ยนในช่วงทศวรรษ 1970 คือความนิยมของนาฬิกาควอตซ์ที่กำลังมาแรง หรือที่เรียกว่ายุค Quartz Crisis ทำให้นาฬิกาหลายแบรนด์ได้รับผลกระทบไปตามๆกัน ส่วนโอเมก้าก็ปรับตัวพัฒนาควอตซ์ของตัวเอง จนในที่สุดก็ได้ออกแบบนาฬิกาควอตซ์หลายรุ่น โดยหนึ่งในนั้นก็คือ Constellation Electro Quartz F8192 Hz ที่เปิดตัวในงานบาเซล ซึ่งมาพร้อมตัวเรือนสีทอง หน้าปัดสีทอง เรียกได้ว่าทองทั้งตัวเรือนเลยทีเดียว และก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีณช่วงเวลานั้น เพราะนาฬิกานี้มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร มีความวินเทจที่ดูหรูหรา และระบบควอตซ์ที่แม่นยำในการบอกเวลา ซึ่งมีราคาอยู่ที่ 5,400 สวิสฟรังก์หรือประมาณ 180,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีราคาสูงมาก เพราะราคาเท่ากับรถในสมัยนั้น Chapter 5 seamaster กับ james bond Omega Seamaster Diver 300 เปิดตัวครั้งแรกในปี 1993 พร้อมกับทำลายสถิติโลกในการดำน้ำฟรีไดฟ์โดยนักดำน้ำชาวฝรั่งเศส โรแลนด์ สเปกเกอร์ ได้มีการดำดิ่งลงไปในทะเลสาบพร้อมกับ Seamaster Professional Diver 300 ที่ความลึก 80 เมตร นอกจากนี้นักดำน้ำมืออาชีพหลายคนก็ได้เลือกสวมใส่ Omega Seamaster พร้อมทั้งสร้างสถิติดำน้ำลึก เพื่อตอกย้ำถึงประสิทธิภาพของนาฬิกาเรือนนี้ โดยมีการออกแบบตัวเรือนที่สวยงาม มีความสปอร์ตมากขึ้น มี 3 เข็มแบบมาตรฐาน และผ่านการทดสอบมาตรฐานความเที่ยงตรงโครโนมิเตอร์ อีกทั้งยังสามารถกันน้ำลึกได้ถึง 300 เมตร ในปีต่อมา Omega Seamaster ได้รับตำแหน่ง Watch of the Year ด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นจากนิตยสารนาฬิกาเยอรมัน ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีของ Omega หลังจากนั้นในปี 1995 ก็เกิดจุดเปลี่ยนทำให้ Seamaster โด่งดังขึ้นเป็นที่จับตา เนื่องจาก Pierce Brosnan ที่รับบทเป็นสายลับ james bond ในขณะนั้น ได้สวมใส่ Omega Seamaster Professional Diver 300 กลไกแบบควอตซ์แสดงในภาพยนตร์เรื่อง Golden Eye ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาใส่โมเดลเดียวกันนี้ ในรูปแบบกลไกออโตเมติกในภาพยนตร์ 3 ภาคถัดมา ถือว่าเป็นการเริ่มต้นตำนานอีกบทหนึ่งของ Seamaster อย่างแท้จริง ถึงแม้จะผ่านมาเกือบ 30 ปีแล้ว Seamaster ก็ยังคงเป็นนาฬิกาที่ james bond เลือกสวมใส่มาตลอด จึงทำให้นาฬิการุ่นนี้เป็นที่รู้จักในชื่อนาฬิกา james bond ซึ่งสะท้อนและตอกย้ำความสำเร็จ ในการเป็นหนึ่งในแบรนด์นาฬิกาสำคัญของโลกได้เป็นอย่างดี Chapter 6 Omega ในยุคปัจจุบัน Omega เป็นหนึ่งในแบรนด์นาฬิการะดับโลกที่ผ่านการทดสอบมาอย่างมากมาย แต่ Omega ไม่เคยหยุดพัฒนา เพราะพวกเขาคิดค้นสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การปรับปรุงคุณสมบัติของนาฬิกาให้ยอดเยี่ยม แม่นยำ และเที่ยงตรง ซึ่งนาฬิการุ่นใหม่ของ Omega ได้ถูกอัปเกรดตัว Movement ที่ได้เทคโนโลยีของ Coaxial มาช่วย เพิ่มความแม่นยำ และยังสามารถทนทานต่อสนามแม่เหล็กได้ถึง 15,000 เกาส์ เท่านั้นยังไม่พอ บางเรือนยังได้รับการรับรองมาตรฐานใหม่ เป็น Master Chronometer ซึ่งเพิ่มความแม่นยำเหนือ COSC ไปอีกขั้น ส่วนในเรื่องการสร้างสถิติโลก ทาง Omega ก็ไม่เป็นรองใคร เพราะในปี 2019 วิกเตอร์ เวสโคโว นักผจญภัยชาวอเมริกาได้ร่วมมือกับ Omega ในการทำภารกิจ The Five Deeps Expedition โดยการนำทีมนักผจญภัยและนักดำน้ำ ดำดิ่งสู่จุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรทั้ง 5 ได้แก่แปซิฟิก อินเดีย แอนตาร์กติกา แอตแลนติก และอาร์กติก ดำลงไปพร้อมกับ Omega Seamaster Planet Ocean Ultra Deep Professional ไปสู่ความลึกที่สุดที่ 1928 เมตร จึงถือเป็นสถิติใหม่ในการดำน้ำที่ลึกที่สุดในโลกทันที เราต้องมาดูกันว่า Omega จะสร้างประวัติศาสตร์ หรือฝ่าฟันอุปสรรคอะไรใหม่ๆ ให้เราได้เห็นในอนาคต แล้วทุกคนชอบ Omega ที่ตรงไหน คอมเมนต์มาแชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนี้ ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่ Facebook auctionhouse.th ซื้อได้ที่ Auction House.